เห็นหน้าใครวะ
เห็น
ครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับนัทตี้ก็มายกยอช่วยกับพี่วิแล้วก็แม่ถอนรวมถึงตามอกที่ทุ่งนาอีกแล้วนะครับ กล้องมาเลยจ้า นี่นะครับ วันนี้ฝนตกเมื่อเช้าใช่ไหมพี่วิ
จ้ะ
ตกหนักบอ
หนักอยู่
คนถือกล้องเราก็เป็นเจ้าของเจ้าของยอนี้นะครับ ยกเลยไหม <laughs> มาเข้ายังนี่ปลานี่
น่าจะติดอยู่ เบาๆเบาๆอ้ายไม่ได้
ไม่ติดเลย เหมือนปลาปลารู้แล้วนะครับ
มันฝนไม่นี่แล้ว
ว่าเรา ว่าเรามายกบ่อยแล้ว
ฝนไม่ตกดินนี้
โอเค อ่ะพี่วิอะไรไปก่อนเลยก็ได้ แม่ถอนมันไม่มีบ่อใหม่แล้วหรอ ปลา ปลามันรู้แล้วนะว่าเราไอ้
รู้เหรอ ลงไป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 ลงไม่ลึก
ลงไม่ได้มันลึกอยู
ตรงนี้ไม่ลึก
่
เอาขาหย่อมก่อนขาหย่อมเลยขาขา
หน้านัดลอยไหม
ขาหย่อมไป เอาขาหย่อมไปเออเดี๋ยวจับไม่ไม่ลึก
อุ้ยมันมีหนามนะ มันมีหนาม เออหนามเยอะมากเลยพี่น็อต
ลองดูก่อนนะดึงให้
มันลึกไหม
ไม่ลึก
ลึกอยู่นี่เห็นไหมนี่ครึ่งไม้แล้วนี่
ไหนเราลองลองลองเดี๋ยวจับไป
ไม่อะ ไม่ถอดไม่ไปบ่อใหม่แล้วอ่ะ
เก่งเหรอ
มามามาไปดูใกล้ๆ
ได้ดูได้
ย้ายไปทางนี้นะครับ เมื่อกี้แฟนหนูก็มายกไปแล้วนะคะมาทันกัน
ใคร ใครเป็นหนู
เก่งเหรอ
แฟนนัดปงมายกไปเมื่อกี้ไม่ทันกันนะคะ
อ๋อ
ไปดูช่องนัดปงแล้วก็มาช่องหนูนะคะ
นี่เด้อ หมอปลากลับไม่มีอะไรทำมายกยอเล่นกัน
ตอน ตอนนี้เรารอสัมภาษณ์แหล่งข่าวแต่ว่าแหล่งข่าว
เออ
ลงไปลงไปลงไปไม่ลึกลองลงมา
ยังไม่อยู่บ้าน มันลึกหนูหนู
ลงไปลงไปลงลงไปเถอะ ลอง
อันนี้เปลี่ยนกางเกงกลัวมีคน
อ่า
เลย
จับครึ่งครึ่งครึ่งแข้งครึ่งแข้งไ
แกล้งเราจะได้
นั่นแหละ
ปลงไปลงไป
แม่กัจนาบอกเด้อ
เดี๋ยวพิสูจน์ให้ทุกคนดู
ไม่ลึกเห็นไหมล่ะ
ลึกอยู่นี่
ไม่ลึกก็ยืนได้เห็นไหมล่ะเออ ยืนไหมเออนะยืนได้
หมูเยอะ
เออ
นะถ่าย เดินไปอีกเดินเดินไปอีกเดินไปอีกเดิน
แม่ถอนมาแย่งเขานะสิอยู่ใกล้ๆกันนี่
เดินไปเดินเลย
<laughs> พอแล้วมันลึกอยู่
มันไม่ลึกไม่ลึกลงไปลงไป
ไม่ลึกก็ยืนได้ลึกที่ไหนนะ
อย่างมากแค่เคียงเอวเคียงเอว
เออ
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยคัน
ไม่ขันไปอาบน้ำ
เดี๋ยวมันโดนอะไรแล้วคัน
เดี๋ยวถีบเลย
ที่อย่า
เอาปะ
ปลาตกใจ
เออ
เข้ายัง
นี่ฝนฝนฝน
อือหือ
ฝนฝนอันนี้ก็มีโอ้หลายคนหลายคนหลายอย่างนี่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  เออ
เหมือนมากวนเหมือนไม่ได้ปลาสักตัวแล้วมากวน
ฮะ เออ ปลาก็หาปลาไม่ได้นะ
นี่เห็นไหมนี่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 ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
โอ้ยเป็นได้แล้ว ก็มาดูปลาหน่อยเร็ว
นี่
เออได้แล้ว
โอ้โห หนึ่งตัวปลาดุกนะฮะ
ไม่ได้อีกเนาะ
เอาดูจะถอนนะ
ไปเอาอันใหญ่ดีกว่า มาพี่
อ้าวเดี๋ยวเสียใจถ่ายให้ดูจะถอนหน่อยนี่
เออไปเอาอันใหญ่ <laughs>
อะไร
น้ำน้ำน้ำ ใส่ใส่รองเท้าก่อน
แค่นี้
ยังยัง
ทำไมไม่เอารองเท้าแตะโดนไปมา
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
พี่เล่นน้ำไหม
เขาไม่มีอะไรทำก็เลยมาหาเล่นสนุกสนานกันนะครับ เขารอทำข่าว
มันพอพอขึ้นแล้วเหรอ
ฮะ เบ่งถามเด็กของพี่เบ่งถามเด็กมาดูเลย
ยกให้เด็กมันดูหน่อย
นัดตนไปแล้วตะมอกอ๋อ
เออ
เข้าบ้านเลยเด้อเด็กตนเข้าบ้านแล้ว
เข้าไปเข้าไปลงเข้าไปไม่ลึกนี่ไม่ลึกเข้าไป
อันนี้ลึกท่วมหัวเลยใช่
ใช่เหรอ ฮะ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนฮะ ถ่ายคลิปเป็นนัทตี้ครับตอนนี้ช่างภาพคู่ใจฮะ
น่าเข้าใจ ไม่ถ่ายของพี่น็อตด้วย
ไม่ใช่
คอนเทนต์เดียวกัน
พี่ลงไปแล้วเมื่อเช้า
เหรอ ลงอะไรเมื่อเช้า
ลงของเมื่อวานเนี่ย
โอ้มันก็ไม่ใช่ยกยอไง
ก็ไม่เอายกจอไม่เอาแล้วยกไปแล้ว
ยกไหมยกไหม
ยกแล้วเนาะ
ยกเร็วๆ
ปลาเข้าแล้ว
โอ้ยถ่ายยกโยตามอก
อือ
โอ้
อือ
ยเบื้องก้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ได้นะคะรอบนี้ได้ค่ะทุกคนดูปลาเร็วๆ มาดูปลาเออ
เฮ้ย
เออเออเออ
เอาตังค์
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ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 
โอ้ตาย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 
เอ๊ะ
แต่มันได้หนึ่งนี่นัตตี้ได้ปลาแล้ว
ไหนบ้านอะ
โอ้ยเบิ่งทำท่าเบิ่งเบิ่งก้นมันเด้อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่มี
เนี่ย
นี่นี่
เรามีวิชาเรียกปลานะคะเราท่องมนต์ท่องคาถาเมื่อกี้
ท่องนะโมสามจบ
เฮ้ยหน้าตามาใหม่เลยพวก
ไปเราไปลงตรงนั้นไป
ไป
นู่นนู่นนู่นขอไม่ถอดโอ้ยทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
โอ้ยแปดแสนกว่าตัวเลยมันตอนนั้นน่ะ
พี่วิ ตะกร้าอยู่ไหน
นั่ง
มันไม่เด้นออกเหรอ
อะไรครับเนี่ย
เอาอีก
เด็กแว้น ไปไหนเต็มเลย
เออเป็นปลาน้อย เอาใหม่
บาย พี่เบ่งได้ปะ
ไม่ได้
พี่เบ่งลงไปลงไปน้ำเลย
ไม่ถอดไปชุบแป้งทอดเหรอเรือ
เบ่งลงเลยเบ่งลงไปเลยพี่ ไม่
ได้หมดเลยหมกก็ได้หมกใส่ผัก
นี่ฝนดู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 เสื้อขาวฝนเห็นไหม นี่
ล้างมือ
ระวังเด้อ
เอาคอนเทนต์อะไรเหรอพี่เราจะตกคลิปแบบ เอาสักสองคอนเทนต์
โอ้เป็นลมเหรอ
แล้วสระนั้นไม่มีเหรอตะมอก ปลาใหญ่เหรอ
ฝากระจกฝากระจกที่ที่มันมันมีหนามอยู่ข้างหลังนะ
อ๋อ
โดดเนี่ยที่โดดเนี่ยคอนเทนต์ได้นะ
โดดไม่ได้
อ่าหนึ่งที
ต้องทำงานตลอดทั้งวันอีก มาเต้นด้วยกันเลย
งอเอาได้ตัว
เต้นสดแล้วไปใส่เพลงเอานะ โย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  โยโย นะคะทุกคน เล่นได้แล้ว เดี๋ยวเอาตะกร้าไปแล้วเนี่ยให้เขาดูปลา เนี่ยดูปลาหน่อยเร็ว อันนี้ที่นัดได้เมื่อกี้นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแป๊บเดียวได้เต็มกระตาแล้ว
โอ้ อืม อันนี้มาสี่แสนสามหมื่นตัวตอนนี้
นี่ถ้ามาทุกวันนี้ตะมอกนี่แบบเอาไปขายเอาไปขายตลาดได้เลย
ไม่เห็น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 
มันจะบ่เฮียบ่
ไม่เป็นไร
นี่นะคะ มาเอาไปใส่
บาย เดี๋ยวตามถ่ายตามถ่ายดาราก่อน
ได้สองสามตัว
เฮ้ย นัทตี้เอาอันนี้มา นัทตี้เอาอันนี้มาอยู่นู่น
อะไรอ่ะ
พี่เป่งได้ปลา
ดูในแยงดูมันเอาขึ้นหรือยังน่ะเอาจะแยงใส่แล้วน่ะ
แต่ไปหยิบมาก็ได้
ตามติดชีวิตนัทตี้
ตาม ตามเหมือนลุงเลย
ต้องให้ตังค์ด้วยนะเนี่ย ตามถ่ายเนี่ย
ไปไกลๆเป่งเนาะอยากเห็นพี่เป่งเอาจัดให้
นี่อันนี้ของพี่เป่งนะคะ พี่เป่งได้สามตัว
คุณจัดคุณขอมาเราจัดให้นี่เอาดูเป่งดูเป่ง
อืม นี่ของพี่เป่งนะคะ
อืม จอดไป
ไปกลับไหมครับเดี๋ยวตก ทำไมพี่ทำไมทำได้เยอะจังเลยอ่ะ ทำไมผมมันทำไม่ได้ เขาพี่ไปไหนแล้ว เริ่มคันแล้ว เริ่มคันกี่แล้ว ไล่ต้องไล่ด้วยใช่ไหม เดี๋ยว ตอนนี้ปลารู้ตัวแล้วนะว่าเราเนี่ยไปเอา ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไปเอายอลงตรงไหนเราต้องทำการไล่ให้ให้น้องปลาไปเข้ายอนะครับ
ไล่ไง ไล่ไง ฮะ
ให้ออกจากยอ สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา ไม่ได้อีกแล้ว พี่วีมันไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่งนะห้อยอันนี้ก่อน มันมีอะไรอ่ะเข้ามา นี่โอ้
อย่ากดนะ เดี๋ยวมันหัก
เหรอ อืม ใครเป็นคนทำอันเนี้ย
ไอ้ของไอ้
พอแล้วพี่ หาคอนเทนต์ใหม่ดีกว่าแปดนาทียัง
เก้าละ
เก้าแล้ว ล้างจะล้างเท้า ล้างให้ออกก่อน โอ้ยลึกตรงนี้ก็ลึกนะ
งั้นจุ่มดิ
มีปริงไหม นั่งไม่ได้
เอาขออีกรอบหนึ่งยกเอวอีกรอบหนึ่งเร็ว
เออยกอีกยกอีก
ไม่เจ้ายกเอวไหมเจ้ายกเอวเจ้าไหม
อ่ะ พี่นัทมาเต้นด้วยกันเร็ว ต้องเต้นด้วยกันทั้งหมดตะมอกเร็วมา ไม่ถอดมา เต้นให้รอปลามา อย่ายกเลยเจ้ารอบนี้ พี่เบียร์นี่อะไรอ่ะ
โทรศัพท์
อ๋อ นึกว่าใส่ใส่อะไร หาคอนเทนต์ให้กันทำอะไรวะ แม่เดี๋ยวแม่มาแม่แกคงมา เออ
เห็นไหมนี่
นี่เด้อพี่น้องปลาคอ
หิวมากเลยครับพี่ฝนยังไม่ได้ทานข้าวเลย
ปลาคอใหญ่
ปะ
ไป พ่อมกกับแม่ถอนจะพากลับบ้านแล้วจ้าน้องๆผลิตครับผมวันนี้เดี๋ยวได้
ใส่ชุดนี้ดีกว่าวันนี้
ปลาซิวอ้าวนะครับ
ไปล้างมือก่อน
หนึ่งตะกร้านะครับ
ครับสำหรับการหาปลากับพี่ๆและก็รวมถึงพ่อมองแม่ถอนนะครับเราติดตามที่ช่องนัทตี้เลยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อที่สองนะครับทุกคนบ่อใหญ่ว่าจะมีปลาไหมครับ อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน ทำนา ลองว่ายังไงต่อนะ นี่ บ่อสอง
อันนี้มันไม่มีปลา
อันนี้อันนี้
ปลา
เป็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหม
ปลาสะ
อืม ขอล้างเท้าก่อน
จะได้ไหม มันจะได้ปลาไหมเนี่ยพี่
อุ้ย มันคือปลาอะไรอ่ะ มันคือปลา <laughs> ปลาเอียงอ่ะ
บ้านเรียกปลาคาโข
อืมมันกินได้ไหม
ได้แต่ก้างมันเยอะ
ปลาคาบของนะครับ
มันจะไม่เหมือนสระอันนั้น